โอ้ยไอ้นี่ตีซะเบิร์นเลย
เอามาของขวัญปีใหม่เอามา
ไม่
เอามา
อดกินเลยต้นคูณน่ะหาแต่ปิ้งเป็ดอยู่
ได้ปีหน้าเลี้ยงแค่ดิ ต้องเลี้ยงนี่
ตรงกลาง
เออ เออ
ทำขาดึงเขา
มันนุ่มมากเลยไม่อยากปล่อยอ่ะ
หนูหินแห่งโน้นหินแห่เลย
ถ่ายรูปให้หน่อย
ตายแล้ว
หลังวันที่
เออ
1
ส่งให้ป้าด้วยนะ
อืม นอนกลับแล้ว
ก็วันที่ 1
โอเค
เดี๋ยวไปตรวจก้อนลอตเตอรี่กระเป๋า6
เดี๋ยวนะ
ใบ
รถติดถ่ายด้วยนะ
ไหนเนี่ย
ไปเร็วไปเร็วจะถ่ายรูป
ไม่ก็หลายครั้งไง
ไม่ใช่ไอ้
ปีใหม่ถึง5 บาท
กลับแล้วพี่ กลับแล้วเก๋
กูว่าเดี๋ยวอันนี้ลอยเนี่ยไม่ลงไปสักเทือเนี่ย
ก็กี่ปีละ20,000 20,000เนาะ
เพราะว่าลอยแต่โลแรกแล้ว
ไปซื้อกระติกเล็กๆกับเดือนมีไหมน่ะ
เอาไปหน้าบ้านสักคน
ไปหน้าบ้าน
ไปหน้าบ้าน เอาไปหน้าบ้าน ไปหน้าบ้านสักคนเอาไปหน้ารถแล้วจะถ่ายรูปหมูน้อย
ไม่มันยังไม่ขึ้นมันร้อน
อ้าวมันจะไม่เปรี้ยวเหรอ
เอาไม่ขึ้นเหรอแบมแบม
มันร้อน
อ้าว มันก็ปิวหนีสิถ้าไม่ขึ้นน่ะ
ไม่เป็นไรห้องน้ำมีเดี๋ยวไปขี้ออก
รถ
ครับผมครับผม โมเน่นบ่เฮ้ย
ปิดไหมเออ ประตูหนัก
โทรศัพท์แม่ดิ พ่อโทรศัพท์แกล่ะ
พี่ชาร์จเอาให้ยัง
แม่วางบอก
วนทางนี้ดิ
เออออก
วนทางนี้วนทางนี้
บ่ายโมงกว่า
ขามาลุงโยมาไง
มากับ
คาราบาวเหลือน้อยหนึ่ง
ญาติ
อ๋อ อ๋อจะดุ้งกี่โมงลุง
ลุงโย
นี่บอกเฮ้ย แบมแบมลุงเอาไปอีกนิดนึงได้ไหม
ได้
เอายังไป
บอ
ได้เอ็ดไปที่ละ
ได้ไหมนิดนึง
ได้
เออ เร่งให้มันเย็นก่อน
แค่นี้
หันแอร์มาให้เขาเย็นก่อนเลย
เปิดแม็กไปเลย
แม็กเลย
เต็มแม็กเลย
อ้าวอันนี้ไปข้างหลัง
พ่อนวมจะบ่ปิวบอก
ไปใส่ให้ปัก
ผู้เวฟ ผู้เวฟรถเตี้ย
ฮะ ปักต้องใช่บ่ เช็คทั้งสองฝ่าย
แยกปักธงชัย แยกปักธงชัย
ไม่ต้อง
นี่บ่ขึ้นวะ อำเภอปักธงชัย ขึ้นด้วย
แยกปากธงชัย
อำเภอปัก
ไม่ถ้ามีอำเภอมันจะไปมันจะปักที่อำเภอเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกมันก็พาเราถ้าเราจะเลี้ยวเข้าอำเภอมันก็ก่อนจะถึงแยกปักประมาณ20 โลมันจะบังคับให้เราเลี้ยวซ้าย
นี่ พี่มนต์อยู่ไหม พี่เบนอยู่
รถเซเล้งอะไรก็หลายเนี่ย
มันคือบ่เขียว
พี่มนต์ไม่อยู่
บ่ขึ้นเลย มันมีสัญญาณได้นี่
เน็ตไม่มี
ฮะ
เน็ตไม่มี อ๋อเปิดอยู่ ลูกโยใช้ซิมอะไร
วันทูค่ะ
โอ้ วัดดูคอสาหัส บอกเลยสาหัส ตรงเนี้ย
แม่นมองตัววาย <laughs>
เก็บแต่จบไปแล้วครับ หมูกรอบครับ วันนี้เราอยู่ร้านอะไรอะกะเพราถาดครับโอ้โห เล่นของใหญ่อีกแล้วตอนนี้ก็เราเลยแยกปากโคนชัยไปแล้ว เพิ่งมาถึงบุรีรัมย์ประมาณทุ่มกว่าๆแล้ว
เอาเส้นเล็กนะพิเศษค่ะ
ใครแต่งตัวเป็น โกติ
สั่งระบอก
ผมมีกะเพราถาดด้วย เมนู เยอะเลยอ่ะ นี่ครับกะเพราถาดครับผม นี่ มาซดกันเลย